โอ้โหฝุ่นทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ครับผม มา นานๆทีจะได้ถ่ายเนาะแมคโครเนี่ย <laughs> งานทอยปากบ่อครับ วิ่งน้อยเดียว ถมสร้างบ้าน ใช้หกล้อวิ่งครับ ฮีโน่ กับทีมงาน ผู้ใหญ่เตี้ยแมคโครซิ่งนะครับหรือว่าผู้ใหญ่อ้วนแมคโครซิ่ง ดินก็ ไม่แข็งมากเท่าไหร่นะ เสียงกระหึ่มเลย <laughs> ร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ สำหรับ KOMATSU พี ซี สองร้อยสิบ สิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ เป็นโฉมที่สิบเวอร์ชันที่สิบนะ ได้ข่าวว่าเห็นละ ว่า KOMATSU นี่เขามี พี ซี สองสองห้ามานะตัวบะหึ่มเลย ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคันนั้นนะ ช่วงปีใหม่ไปนี่เร็วๆนี่ก็จะได้เห็น แมคโครจะได้ถ่ายคลิปแมคโครเยอะๆแล้วครับ อ่าง อ่างไอ้แถวบ้านนี่เขาจะเอา มาขุดลอกใหม่เขาจะเอารถมาขุดลอกใหม่ อ่างเก็บน้ำนะ ลอกอ่างเก็บน้ำปีหน้าไป ไม่รู้ว่าเดือนไหนเหมือนกันนะ อุ้ยหยอ ถ่ายได้แค่มุมเดียวครับมุมอื่นย้อนแสง แล้วก็ฝุ่นด้วย <laughs> คนขับนี่รุ่นเก่าแล้วนะ โอ้ดูใส่อะ น้ำราดด้วย <laughs> ดับฝุ่นครับ เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้ แหมก็หึมจริงๆนะเสียงเครื่องอะนะ เฮ้ยโอ้โหแข็งแข็ง หยุด เอก อยู่ตีนเขาครับนี่ เนี่ยตรงตรงเอตรงเนี้ยจะเป็นตีนเขาเลย ถูกกฎหมายนะไม่ใช่มาแจ้งตำรวจจับกันนะ <laughs> ที่ของชาวบ้านเองครับคนในหมู่บ้านขุดก็ขุดในหมู่บ้านผมนี่แหละ ตั้งท่ารอ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะ โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยคันนี้ กี่ปีแล้วเนี่ยสองสามปีละ ประมาณสองปีกว่าๆหรือสามปีนะ ไม่ได้เจอนานนะคันเนี้ย เป็นคู่แฝดกับคันที่อาจารย์เพชรครับครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันละ อาจารย์เพชรก็ ไปทำงาน ก่อสร้างขับแมคโครอยู่ก่อสร้างครับ ร้อยสามสิบ KOMATSU อยู่แถวไอ้ประมาณนนทบุรีอ่ะ ยังฟิตปึ๋งอยู่เลยนะคันนี้ สภาพนี่โห ยังสวยอยู่เลย แต่ตูดก็จะมีแบบว่าสติกเกอร์ไปละ สีแดง คันนี้แรงดีนะเนี่ย ฟัดเอาฟัดเอาเลย ตัวเดินโอ้โหตัวเดิน KOMATSU นี่เขาบอกว่า โคตรแรงอ่ะ <laughs> ตัวเดินเร็วกับตัวเดินแรงไม่เหมือนกันนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ตัวเดินเร็วเนี่ยก็เดินแบบเร็วๆ จะเดินไวตัวเดินแรงๆนี่ ก็คือแบบว่าปีนไต่ผาหน้าสูงปีนไต่ ความสูงอ่ะแล้วก็เดินในเลนอ่ะมันจะกระแทก ตัวเดินแรงให้แบบ แบบว่ามันจะไม่โหลด ไม่ช้าอะไรเงี้ยมันไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวเดินเขาแรงกันเนี่ย ปีนเขาได้สบาย มีธงชาติด้วย <laughs> ไม้ลอดสายไฟพร้อม หกสูบเทอร์โบของมันเร็วครับ เดี๋ยวรอหกล้อมาครับ มาครับ หกล้อมาละชมกันต่อ ฝุ่นเยอะนะนี่ดินแบบเนี้ย โอ้โหแรงกดเขาเยอะนะ ฝุ่นแบบว่าตลบอบอวนเลย อื้อหือ เจอหินครับ หินใต้ล่างจะเยอะนะเพราะมันอยู่ตีนเขาเลยอะ เจ็บแคลเจ็บแคล จบงานนี้เป่าฝุ่นหน่อยเด้อ <laughs> หกล้อใหญ่ครับ หกล้อทรงสิบล้ออ่ะ แถวนี้นี่ส่วนใหญ่จะพบเจอในโซนจังหวัดจันทบุรีนะ หกล้อใหญ่ อ่า เจอหิน จะขยายสระเพิ่มครับ อันนี้เป็นสระเก่า แต่ไม่ได้เปิดน้ำหากันนะครับ จะขุดแค่ตรงนั้นแล้วก็เหลือไอ้เกาะกลางนี้ไว้ เพราะว่าเขาเอาไอ้จะเอาน้ำไว้ใช้ก่อน น้ำมันยังดูแบบใสๆอยู่ <laughs> สู้แข็งจริงเลย อุ้มดินตั้งท่ารอ โอเค เดี๋ยวรอหกล้อมาครับ มาครับ ชมกันต่อ อีหนูดุมแดง <laughs> โอ้ยลื่นลื่นลื่น โยกใหม่โยกใหม่ แมคโครแกก็อยู่เฉยๆจริงๆกันเนาะ โอ้โห ไม่ได้แล้ว ตกอยู่ในร่องมันแล้วล้อหน้า อ้าว ใส่เพิ่มน้ำหนัก <laughs> ยังไม่ได้ ไม่เอาดินแห้งปูว่าคนขับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ได้ ล้อหน้ามันติดอยู่ในร่องมันน่ะ โอ้ไม่รู้จะถ่ายคันไหนเลยไม่ถูกเลย <laughs> ตั้งลำใหม่ โอเค อุ้ยแข็งเว้ยเจอแข็งครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห ดินฝุ่นอย่างเยอะเลย อ่ะตักสุดท้ายแล้ว เป็นก้อนเลย รถไถดันลำบากเลยทีนี้ แต่ดินนี้ดันง่ายหน่อย ไม่หนักรถไถมาก แต่ถ้าเปียกก็ดันยาก ไป เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช้ทำรายงานกัน ทำรายงานไม่บอกเรา นี่ถ่ายคลิป